คนนั้นมีสองขาหันไปหันมากางแขนกระโดด กบนั้นมีสี่ขาหันไปหันมา
ซ้ายก้นกระโดด
ตั๊กแตนนั้นมีหกขาหันไปหันมาตีลังกากระโดด แมงมุมนั้นมีแปดขาหันไปหันมาหมุนตัวกระโดด
กิ้งกือนั้นมีมาค่ะ
กิ้งกือนั้นมีมาขาหันไปหันมา
ไม่กล้ากระโดด
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแนนในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมของเรามีชื่อว่า Move to Move ถ้าเด็กๆอยากทำแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกยืนตัวตรงนำมือทั้งสองข้างจับไว้ที่เอว ต่อไปก้าวขาข้างซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย จากนั้นยกเท้าขวา มาชิดกับเท้าซ้าย เมื่อเท้าทั้งสองข้างของเราชิดกันแล้ว ก้าวขาข้างขวาไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วยกเท้าซ้ายมาชิดกับเท้าขวา เด็กๆทำแบบนี้สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆเลยนะคะ เด็กๆพอจะทำท่า move to move กันได้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพอจะทำกันได้แล้ว ต่อไปเรามาทำท่า move to move ตามจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเคลื่อนไหวท่า move to move ประกอบเพลงกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวย ว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเราสูง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ Move to Move ของคุณครูแนน ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครอง ถ่ายภาพและวิดีโอส่งมาอวดคุณครูแนนและเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแนนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ